สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับตัวเกม Pixelverse ครับสำหรับ Pixelverse นะครับผมได้ทำคลิป Present สองถึงสาม คลิปไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ไปดูนะสามารถเข้าไปดูที่ Playlist ได้นะครับซึ่งณช่วงนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่านะครับกำลังเป็นเกมที่กำลังสร้างกระแสก่อนที่เกมจะเปิดจริงนะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาให้เราเนี่ยสามารถเข้ามา test beta ได้นะครับเลยนะปัจจุบันนะเราเนี่ยสามารถมาทำ quest ต่างๆได้ตรงนี้นะครับเขาเนี่ยได้ทำการอัปเดตอะไรต่างๆนานาที่อยู่ใน Pixelverse เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถมาลอง test demo ได้ก่อนนะครับผมและวันนี้เนี่ยเป็นการ present นะครับในเรื่องของเกม Pixelverse ว่าณปัจจุบันเนี่ยที่กิจกรรมใน community ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น demo นะทุกคนเราสามารถมาทำคงทำ quest นะครับแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี อะไรต่างๆเพื่อ craft ของอะไรได้นะครับอันนี้ก็คือ test ได้ก่อนและกิจกรรมนะครับที่ผมจะพาเพื่อนไปดูเนี่ยสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปรู้จัก Pixelverse เนี่ยให้เยอะมากกว่านี้นะครับสำหรับ Pixelverse เนี่ยเขาได้ทำตัว White Paper มาหมดแล้วนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับ White Paper ของตัวเกมนะเขาได้บอกมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทเค็นหรือ PixFi นะครับที่มีอุปทานนะครับในจำนวนเหรียญเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่เพื่อที่จะให้เรา earn ตอนที่เกมจะเปิดจริงนั่นเองครับและสิ่งที่น่าสนใจใน Pixelverse นะครับทีมงานที่เคยทำงานมาก่อนนะที่ประสบความสำเร็จใหญ่ๆเลยนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของ Cyberpunk Cyberpunk เนี่ยเป็นเกม พี ซี อยู่แล้วนะครับเกมคอนโซลที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้และ Pixelverse เนี่ยเป็นทีมงานหรืออดีตทีมงานนะครับที่เคยร่วมสร้างสำหรับเกมนี้หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Binance Listing หรือ Binance ที่เวลามีเหรียญใหม่ๆนะครับที่บรรจุเข้ามาในตัวของ Binance เนี่ยทีมงานเก่าหรือทีมงานเดิมนะครับที่เคยทำงานที่เป็นอดีตของ Binance Listing นะครับที่เป็น support อยู่เนี่ยก็ได้มาทำตัวเกมนี้ด้วยเหมือนกันครับสำหรับ Pixelverse นั่นเองครับหรือไม่ว่าจะเป็น Web Test นะครับหรือ Wallet กระเป๋า หรือกระเป๋า Wallet Digital ที่มีชื่อว่า Trust Wallet นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นทีมงานเดิมนะครับทีมงานเก่าที่เคยร่วมทำและก็ร่วมสร้างอยู่ในทีม Support นั่นเองครับและเขาก็ได้ร่วมมือนะครับในทีมงานนี้ก็สร้างตัวเกม Pixel มานั่นเองครับอย่างสำหรับเกมนี้นะครับ dev เนี่ยก็ได้บอกว่ายังมีความเชื่อนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับตอนที่เกมจะเปิดจริงก็ยังสามารถสร้างรายได้จากเกมนะครับหนึ่งร้อยดอลห้าร้อยดอลหรือ หนึ่งพัน ดอลนะครับอันนี้จากทางตัว dev นะครับที่กล่าวไว้ก่อนนะอันนี้ก็เราก็ยังไม่เชื่อไม่อะไรเยอะๆมากมายครับแต่เราเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมณปัจจุบันได้นะครับที่เขากำลังแบบว่าเตรียมความพร้อมนะว่าให้เราเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับมีกิจกรรม AirDrop อะไรให้เราล่าเหรียญกันด้วยนะครับณปัจจุบันนะเอาละครับเริ่มแรกเนี่ยสิ่งที่ community นะครับทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ด้วยกันนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับที่เขาได้รับความนิยมมากๆเนี่ยก็คือ Telegram Mini App นั่นเองครับหรือ Telegram Bot นะครับเราเข้ามาที่ตัว Telegram ของ เว็บไซต์หลักหรือใครที่ยังไม่มีนะครับในส่วนของลิงก์นะลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับเราเข้ามาเนี่ยให้เราเข้ามา Pixel Bot ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับให้เรากดที่เมนูและก็กด Start นะครับซึ่ง Start เนี่ยเขาก็จะเรียกตัว Launcher Bot ขึ้นมานะครับตรงนี้แหละที่เขาให้เราเนี่ยร่วมเล่นกิจกรรมกันก่อนนะครับการเข้าร่วมเล่นเนี่ยก็จะมีอย่างนี้ครับพอเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะข้างบนเนี่ยก็คือเหรียญไฟนะครับอ่าโทเค็นไฟนะที่เราเนี่ยเขาให้เรากดติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้แหละเพื่อสะสมนะครับอ่าเพื่อสะสมตัวเหรียญไฟตรงนี้นะครับเราเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นของผมนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆเก็บสะสมไปเพื่ออะไรครับยิ่งเราเก็บสะสมเข้าเยอะๆเนี่ยเราก็จะอยู่ในอันดับ top นะครับและเขาก็จะมีกิจกรรมทำการแจกนะครับอ่าตัวเหรียญก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับเห็นแล้วเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับก็จะมีรายชื่อต่างๆนะครับของผู้เล่นนะหรือ community ที่อยู่ในตรงนี้นะครับเขาก็จะรวบรวมตัวของเหรียญโทเค็นไฟนะครับซึ่งไฟเนี่ยมันเอามาทำหลายๆอย่างได้นะหรือไม่ว่าจะเป็นเราอยากจะเอา referral นะครับหรือลิงก์เนี่ยไปเชิญเพื่อนเข้ามาร่วมกิจกรรมก็ได้นะครับเพื่อสะสมเหรียญไฟเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์หรือส่วนแบ่งนะครับตรงนี้ได้นะเห็นไหมเพื่อนก็จะเห็นของผมประมาณนี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับไปซื้อตัวบอทนะครับอ่า robot เนี่ยมาอัปเกรดนะครับเพื่อยิ่งเราเนี่ยอัปเกรดตัว robot ของเรานะครับยิ่งอัปเกรดสูงเท่าไหร่เนี่ยตัวเหรียญไฟตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งแบบทำงานได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับเราสามารถซื้อได้นะครับโดยใช้ หนึ่งแสนไฟนะครับเพื่อไปซื้อ robot เข้ามาได้นะ โอเคทีนี้บอทนะครับมันก็สามารถอัปเกรดได้ครับยิ่งเราอัปเกรดตัว robot ของเราเนี่ยไปสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ Max Energy Power ตรงนี้นะครับได้ค่าสถานะเพิ่มขึ้นและก็เพิ่มเลเวลนะครับให้กับตัว robot ของเราด้วยแล้วก็จะมีกิจกรรมในการแบบค้นหาคู่ต่อสู้ด้วยเหมือนกันครับผมในการต่อสู้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบจับคู่มาต่อสู้แล้วนะครับนี่เห็นไหมแต่ Energy ของเราเนี่ยมันน้อยกว่าชาวบ้านนะครับอ่าน้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามนะอ่าเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับอ่านี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าติ๊กติ๊กเพื่อต่อสู้กันนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ย มันก็จะมีค่าพลังงานนะข้างบนนะเราก็เห็นนะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรารอดูตอนแบบว่าชนะแล้วก็แพ้นะครับมันจะได้อะไรนะปึ๊บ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 ตอนที่กิจกรรมหมดนะครับหมดเขตเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะทำการแบบจัดอันดับแล้วก็แจกตัวเหรียญโทเค็นนะครับพิกไฟให้กับเราเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราต่อสู้ให้จบนะครับอ่า ปึ๊บเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือติดลบนะเพราะว่าเราแพ้เมื่อกี้นะครับเห็นไหมเออแต่ถ้าเราอยากจะชนะหรือว่าเราอยากเก็บตัวไฟล์ให้มันเยอะนะครับเพื่อขึ้นอันดับ top เนี่ยง่ายๆเลยครับเราต้องมาทำการแบบว่าผลิตนะครับในตัวของไฟล์ตรงนี้ให้เยอะๆแล้วก็ทำการอัปเกรดอย่างนี้ครับเห็นไหมใช้เก้ามันก็จะบวกห้า random เห็นไหมบวกห้า random ก็คือบวกค่าสถานะนะครับอันนี้ก็จะใช้ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับเราก็กดไปเลยปุ๊บอ่าเห็นไหมก็จะเพิ่มค่าสถานะอ่ะเราค่อยไปแบบว่าค้นหาคู่ต่อสู้นะครับไปแข่งใหม่นะแต่มันต้องใช้ไฟล์นะครับก็ใจเย็นๆนะครับเราก็สามารถมาเพิ่มในตัวของเหรียญโทเค็นไฟเนี่ยได้นะครับโดยการมากดตรงนี้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น Energy นะครับหรือระบบไฟฟ้านะตรงนี้นะครับแล้วก็กด เราผลิตไฟนะครับทีนี้พอเราผลิตไฟได้แล้วใช่ป่ะเราก็มีค่าไฟนะครับในการค้นหาเพื่อต่อสู้ เขาจะให้เราใช้ ห้าร้อย นะครับในการค้นหาคู่ต่อสู้นะอ่าค้นห้าร้อยนะครับพอถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้ ห้าร้อย ของฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้มันเป็นการแข่งขันแบบว่าเป็นกิจกรรมให้ร่วมเล่นกันนะครับเห็นไหม โอเคว่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับเสียห้าร้อยไฟล์นะครับประมาณนี้นะเอาล่ะและทีนี้นะครับมันก็จะมีการเพิ่มไฟล์ด้วยโดยเราก็ทำกิจกรรมเทคนะครับตรงนี้นะเข้าร่วมด้วยนะครับอ่าซึ่งนะครับเขาได้ทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับทาง dev เนี่ยก็จะบอกอยู่นะครับว่ามีจุดประสงค์ก็คือว่าเพื่อที่จะดึงดูดนะครับผู้เล่นเนี่ยที่เป็นทั้ง wave สองและก็ wave สามนะครับเพื่อให้เข้าร่วมตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า wave สองเนี่ยจะเป็นแบบว่า Click to Earn นะครับ Click to Earn นะในยุคแรกๆเลยนะครับช่วง wave สามเนี่ยก็จะเป็นแบบ Play to Earn ไปแล้วนะครับก็จะเป็นเล่นเพื่อหารายได้แล้วนะสำหรับเกม NFT นะครับเขาอยากรวบรวมผู้เล่นประมาณนี้ครับก็อยู่ในสองประเภทให้มาอยู่ในยุคของ Pixelverse นะครับผมประมาณนี้นะครับในตัวของโทเค็นนะครับเราก็สามารถเช็คตัวเองได้เนี่ยตรง Dashboard นะครับก็จะมี Dashboard นะอ่าตรง PickFi ตรงนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะมาเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้นะเราก็สามารถเช็คอ่า Leaderboard ของตัวเองได้นะครับแล้วก็ณปัจจุบันนะครับทาง Pixelverse เนี่ยเขาก็ได้แบบว่าหาพันธมงพันธมิตรเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Moon Protocol นะครับที่ร่วมเป็นแบบว่า partner นะครับเป็น partner นะกับ Pixelverse ตรงนี้นะครับเขาก็พยายามหาผู้ระดมทุนหรือร่วมทุนนะครับเป็น partner ด้วยกันนะอ่าก็จะมีการโปรโมทนะครับในส่วนของ Moon ก็จะโปรโมทในส่วนของ Pixelverse เหมือนกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบทีมงานเดิมนะครับใน Trust Wallet นะก็โปรโมทเหมือนกันนะครับกิจกรรมเห็นไหมหนึ่งหมื่นดอลลาร์นะครับนี่เหรียญ PickFi นะครับก็จะโปรโมทเหมือนกันนะครับณปัจจุบันนะก็ได้รับความสนใจเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็น partner เหมือนกันครับที่ร่วมกันนะครับระหว่าง Trust Wallet กับ Pixelverse นะครับที่เข้าร่วมเป็น partner ด้วยเหมือนกันนะครับและก็จัดกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายเราก็จะเห็น Giveaway แคมเปญตรงนี้นะครับจากทาง Kiros Venture นะครับที่เข้าร่วมนะครับนี่และก็อีก partner หนึ่งนะครับที่หนีไปไม่ได้กับตัว iSafe Cloud นะครับ iSafe Cloud เนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็เป็นพันธมิตรนะครับที่เข้าร่วมกับ Pixelverse เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็น ในการจัดกิจกรรมนะครับ Giveaway ต่างๆและที่มีใน ทวิตเตอร์นะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับในการอัปเดตตัวเกม Pixelverse นะครับให้เราเนี่ยมาร่วมเล่นและก็ร่วมกิจกรรมก่อนที่เกมจะเปิดจริงนะครับก็จะติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะณช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ AirDrop อยู่นะครับผมก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆนะทุกคนนะก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อที่จะอย่าพลาดข่าวใหม่ๆนะครับที่ จะนำมาให้กับเพื่อนๆในแต่ละคอนเทนต์นะครับสำหรับตัวเกมนี้โอเคฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ